ทางเทศบาลนะครับร่วมกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดสำนักงาน ศูนย์ดำรงธรรมนะครับลงพื้นที่ตลาดนัดราไวย์เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ของการใช้แอปฟองดูนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นเข้าถึงการบริการของเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลได้ง่ายและก็รวดเร็วนะครับเมื่อเรามีแอปฟองดูเนี่ยเราอยากจะเสนอแนะปัญหา เห็นเรื่องอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับเราก็แค่สามารถถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในแอปฟองดูซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้อง รับเรื่องทุกๆวันนะครับแล้วก็จะเข้าไปแก้ไขอย่างรวดเร็ว ปัญหาตัวไหนที่สามารถแก้ไขได้ภายในวันนั้นเลยเนี่ยเราก็จะเข้าแก้ไขปัญหาเลยนะครับส่วนถ้าปัญหาตัวไหนที่เราจะต้องใช้เวลาเราก็ต้องแจ้งเข้าไปว่าตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่กำลังแก้ไขปัญหาหรือหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบโดยตรงเราก็ส่งให้หน่วยงานรับผิดชอบเข้าดำเนินการเป็นการที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงการส่งเรื่องต่างๆเข้ามายังเทศบาลและให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงเข้าไปแก้ไขปัญหาถือว่าเป็นเรื่องที่ ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เองก็จะเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เป็นการที่จะเพิ่มศักยภาพ ของการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยมีพี่น้องประชาชนนี่เป็นเครือข่ายนะครับไม่ต้องมาแจ้งเรื่องร้องเรียนที่เทศบาลสามารถถ่ายรูปมาส่งขนาดนั้นเลยเราใช้ออนไลน์อันนี้ก็ถือว่า เป็นการที่กระตุ้นในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ให้มากขึ้นด้วยแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วนะครับตรงจุด รวดเร็วทันใจ ถูกใจพี่น้องประชาชน
ทุกปัญหาเช็คได้ภายใน1 นาทีนะครับ
เมื่อมีการแจ้งเรื่องเข้ามานะครับยัง ฟองดู หน่วยงานนะครับที่เราดูแลอยู่นั้นเนี่ย จะต้องรับเรื่องภายใน 24 ชั่วโมง ผมก็ได้กำชับทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นสมาชิกฟองดูเนี่ยนะครับเมื่อรับเรื่องแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปดูแก้ไขทันทีเลยแล้วก็ถ้าไม่ใช่หน่วยงานของเทศบาลเราก็สามารถส่งต่อไปหน่วยงานที่รับผิดชอบได้โดยตรงนะครับ ซึ่งหน่วยงานต่างๆก็จะเข้ามาดูในส่วนของ งานที่รับผิดชอบก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขได้ปัญหาอย่างรวดเร็ว